เมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะครับเซตไปปิดที่ หนึ่งหกสี่เจ็ด เมื่อวันพฤหัส และวันศุกร์ก็หยุดไปใช่ไหมฮะ ใน หนึ่งหกสี่เจ็ด เนี่ยมีอะไรที่ต้องจับตามองกันบ้างนะครับ อันดับแรกเลยคือเขาลงมาพักในแนวรับก็คือ หนึ่งหกห้าศูนย์ แต่เผอิญว่าเบรกไม่ทัน มันก็เลยลงมาอีกนิดนึงก็คือ หนึ่งหกสี่เจ็ด จุดที่ไม่ควรลงมาแตะนะครับ มีอยู่ทั้งหมด สอง จุด นั่นก็คือ หนึ่งหกสี่สาม แล้วก็ หนึ่งหกสามสาม ไม่ควรถึงเลยนะครับ แต่ไม่ใช่แบบว่าเอ้ยถ้าลงมาถึงเนี่ยจะกลายเป็นขาลงไหมก็ก็ไม่ใช่อยู่ดีนะครับ เพราะว่าทางชุดยังคงเป็นขาขึ้นได้ โลล่าสุดที่ถ้าหลุดจะเสียทรง เอางี้ดีกว่า ถ้าหลุดตรงนี้นะครับ หนึ่งหกสองสี่ นี่เลิกเลิกคุยกันเลย เสียทรงแน่นอน โอเคไหมอ่ะมีสามแนวนะครับ ที่จะต้องจับตามองก็คือ หนึ่งหกสี่สาม หนึ่งหกสามสาม ตรงเนี้ยแตะได้แต่แรงจะหมด โอเคไหม ขาขึ้นจะไม่แรง แต่ถ้าหลุดตรงนี้ หนึ่งหกสองสี่ เนี่ย หนึ่งหกสองสาม เนี่ย แถวๆนี้ ก็คือเลิกคุยกันเลย แปลว่ามันทำโลใหม่นะครับ มันมันสร้างไฮแล้วก็มันหลุดโลก่อนหน้า ถือว่าเป็นขาขึ้นที่ไม่สมบูรณ์แล้วนะครับ โอเค ทีนี้ในมุมมองส่วนตัวของผมนะฮะ ก็คิดว่าน่าจะกลับตัวได้แล้วแหละ เนี่ย ตรงนี้ก็คือลงมาแตะ หนึ่งหกห้าศูนย์ พักๆแถวเนี้ย ก็ไม่น่าจะเกินสัปดาห์นี้นะครับ ก่อนที่จะหาจังหวะในการขึ้นต่อ แล้วเพื่อนๆนะครับ มองไว้ว่ายังไงบ้าง แนวต้านผมยังให้ที่เดิมนะฮะ หนึ่งหกเจ็ดห้า หนึ่งเจ็ดศูนย์ศูนย์ นี่ยังคงมองที่เดิมนะครับ โอเค สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะฮะ ผมพืชครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Money Hero เรามาร่วมกันสร้างสังคมนักลงทุนคุณภาพไปพร้อมกันกับช่อง Money Hero ครับ ในคลิปนี้นี่คือรายการติวเข้มก่อนเทรดประจำวันจันทร์ที่ หก มิถุนายน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ เดือนนี้ไม่ค่อยมีวันหยุด แต่เดือนหน้าหยุดเยอะ โอเคนะ อ่ะ เดี๋ยวมีหุ้นตัวไหนที่น่าสนใจ เราไปดูพร้อมๆกันเลยนะครับ หุ้นตัวแรกนะครับคือ เอช ที ซี ชุดนี้ยังคงอยู่ในโซนของแนวรับได้ค่อนข้างดีนะ Stop Loss เอาไว้ที่ ยี่สิบเก้าจุดสาม แล้วกันนะครับ ตรงนี้ก็ยังคงถือได้ลั่นได้นะ แนวต้านใกล้ๆ สามสิบเอ็ดจุดห้า หุ้น Triple I อันนี้พักสวยสวยมากนะครับ วอลุ่มดีด้วยนะฮะ ก็น่าจะพักโซนนี้ พักได้ต่ำที่สุดคือ สิบสามจุดแปด ครับ ถ้าหลุด สิบสามจุดแปด เสียทรง ยังคงเป็นขาลงต่อ แต่ถ้าเกิดยังคงพักอยู่ในโซนแบบ สิบห้า ยังเหนือกว่า สิบห้า เนี่ย ผมมองมองบวกนะฮะ แนวต้าน สิบหกจุดเจ็ด หุ้นคามาดเฮ้ย กลับมาแล้วนะครับ ก็แนวต้าน ห้าจุดเก้าห้า ตอนนี้ไม่มีอะไร ลานา นะ ทรงๆ เนาะ ชุดนี้ก็ผมคิดว่าเป็นการพักเพื่อขึ้นต่อนะครับ น่าจะเล่นได้อีกรอบหนึ่งแนวต้านอยู่ที่ ยี่สิบเอ็ด บาท หุ้น แอล ดี ซี ชุดนี้ผมมองว่าจบเกมแล้วนะ เออไอเนี้ยนะเนี่ยจบเกมแล้ว ยังไงก็ ลองดูแล้วกันนะครับ ปรับแผนดูวางแผนดูว่าจะยังไง ถ้า stop loss นี่ก็ให้ไว้ตั้งแต่ หนึ่งจุดแปดเจ็ด แล้วซึ่งมันหลุดไปแล้วนะฮะ หุ้น พี อาร์ เอ็ม ชุดนี้พักสวยครับ พักโซน หก บาท แนวต้านถัดไปคือ หกจุดสี่ หุ้นซาบีน่าเอออันนี้ก็พักสวยนะฮะ มีโอกาสที่จะขึ้นไปเล่นอีกกรอบใหม่นะครับ แนวต้านจะเป็น ยี่สิบหกจุดสองห้า หุ้น เอส ซี เอ็ม นะครับ Success More ชุดนี้เนี่ยการพักตัวตรงนี้ค่อนข้างสวย แนวต้านมองไว้ที่ แปดจุดหก ครับ หุ้น เอส ไอ ซี ที เฮ้ย แท่งนี้สวยนะ คือมีการมีการหลุดแล้วก็กลับมาดึงขึ้น ถ้าเป็นลักษณะนี้ผมมองว่าเกมนี้ยังคงเล่นต่อได้สำหรับมาราธอนแปดก็ชุดนี้เป็นทรงกราฟที่แปลกๆอะครับ น่าจับตามองนะ ลองลองเอาไปทำการบ้านต่อไปติดตามดูนะครับ ว่าจะยังไงแนวต้านถัดไป ก็ถ้ายืน เจ็ดจุดสอง ได้นะ แนวต้านถัดไปก็จะเป็น แปดจุดห้า แล้วก็ เก้า บาท หุ้นทิปโก้ เฮ้ย มาแปลกๆเนาะ แล้วพี่เขาจะลากไปทำไมวะ แล้วก็ลงมาอยู่ตรงนี้ เออ นะ ตรง ตรงนี้ไม่มีอะไรเลยนะครับ แนวรับถ้าเอาให้ safe ใน ในกรอบนี้นะครับ ก็คือ เก้าจุดสอง แต่ถ้าเกิดให้ safe เลยนะครับ ก็เลขแปดฮะ ก็จะได้เก็บหุ้นดีในราคาถูก แล้วก็ตัวสุดท้ายครับ วาย จี จี อันนี้ยังคง run ต่อได้ อันนี้ไม่มีปัญหาอยู่แล้วนะครับ แนวต้านก็ สิบเอ็ดจุดสี่ สิบสองจุดห้า อีกชุดหนึ่งที่ติดสแกนเข้ามามี พี พี เอส อ่ะ อย่างนี้สวยครับ เป็นต้นเทรนได้ แนวต้านก็อยู่ที่ประมาณ แปดสิบ สตางค์ แล้วก็สุดท้ายจริงๆครับ วาอัพ วาอัพนี่ไม่เจอกันมานานมากๆเลยนะครับ ก็ชุดนี้ก็เป็น อ่า ถือว่ากลับตัวแหละฮะ แล้วก็ อ่ารอบนี้มี volume เข้ามาในโซน สามจุดเก้า นะครับ ผมคิดว่าแนวต้านน่าจะอยู่แถวแถว สี่จุดหนึ่งสอง ถึง สี่จุดหนึ่งหก ตรงนี้เพื่อนๆลองเอาไปทำการบ้านต่อนะครับว่าจะยังไงตัวไหนมันเหมาะสมกับเรา ซึ่งมันคงไม่ได้เหมาะสมกับเราทุกตัวจริงไหมเออนะเราต้องพยายามเลือกหุ้นที่เหมาะสมกับตัวเราเหมาะสมกับพอร์ตเรานะครับ โอเค ตรงนี้จบลงแล้วนะครับ ใครที่จะไปเฝ้าหน้าเทรดของตัวเองสามารถไปเฝ้าได้เลย ส่วนใครที่ถามคำถามทิ้งไว้เดี๋ยวเรามาพูดคุยกันต่อ แต่ว่าตรงนี้เลยนะครับ ผมต้องขอขอบคุณก่อนผู้สนับสนุนหลักอย่างเป็นทางการของรายการ ติวเข้มก่อนเทรดนะครับมีผู้สนับสนุนเข้ามาเวลา เก้านาฬิกายี่สิบสี่นาทีของวันที่สองเดือนหกนั่นคือวันพฤหัสที่ผ่านมานะครับ สองร้อย บาท แล้วก็ช่วงบ่ายสองวันเดียวกันครับ บ่ายสองสิบหกนาทีอีก สองร้อย บาท ขอบคุณทั้งสองท่านมากๆนะครับ รายได้ทั้งหมดเราจะนำไปเป็นรายได้สำหรับเด็กฝึกงานแล้วก็เพื่อพัฒนาช่องต่อไปครับผมโอเคมาดูคำถามกันบ้างนะครับเขาบอกว่าขอบคุณครับอาจารย์อยากฟังต่อระยะหกเดือนสิบสองเดือนก็น่าสนใจอยู่ครับตัวเนี้ยหมายถึงหุ้น เอ จี อี ซึ่งผมอะไปไล่ดูแล้วนะครับตัว เอ จี อี เนี่ยมันเหมาะที่จะเล่นรอบมากกว่าแต่ว่า คืออันนี้ไม่รู้ว่าใครจะให้คำตอบผมได้บ้างนะอันนี้อาจจะเป็นความคิดเห็นส่วนตัวนะผมต้องเตือนไว้ก่อนเลยนะเป็นความคิดเห็นส่วนตัวนะครับ เอ จี อี มาจาก Asia Green Energy ตัว G นี่มาจากคำว่า Green G R E E N นะครับแปลว่าเขียวธรรมชาติอะไรประมาณนี้เนาะ Energy ก็คือพลังงานนะครับถ้าแปลตรงตัว Green Energy เนี่ยมันจะหมายถึงพลังงานสะอาด แต่ว่าในตัว เอ จี อี แล้วเนี่ยเขาทำถ่านหิน เก้าสิบ กว่าเปอร์เซ็นต์เลยคือรายได้ประมาณ เก้าสิบ บวกๆนะมาจากถ่านหินแล้วก็อีกส่วนหนึ่งมาจากการขนส่งนะครับไม่ว่าจะเป็นเรือแล้วก็รถบรรทุก เช่าท่าเรืออะไรประมาณนี้นะฮะผมก็เลยแบบไม่รู้ดิ นะว่ามันเป็นกรีน <laughs> มันเป็นกรีนยังไงเอออันนี้เป็นความเห็นส่วนตัวว่ามันดูขัดกันนะฮะผมก็เลย เดี๋ยววางมันไว้ก่อนแล้วกันนะแต่ว่ามีอีกหลายตัวที่น่าสนใจนะไม่ไม่ได้เฉพาะ เอ จี อี นะมีอีกหลายตัวที่น่าสนใจเดี๋ยวจะมาเจาะตื้นให้ดูแต่ถ้าใครแนะนำตัวไหนเข้ามาผมก็ยินดีรับฟังนะครับอ่ะไปต่อนะฮะขอสอบถามหุ้นสองตัวครับ ที เอฟ จี ทุน สี่จุดเจ็ด เมื่อวันที่สามสิบเอ็ดปิดเหนือ ห้าจุดหนึ่ง แบบนี้เราสามารถเลื่อนคัทลอสมาที่ สี่จุดเก้าสอง ได้ไหม ที เอฟ จี ไปดูก่อนนะฮะ ตัว ที เอฟ จี เนี่ยเขาจะ stop loss มาอย่างนี้ใช่ไหม อ่ะโซนประมาณนี้ สี่จุดเก้าสอง นี่มันอ๋อแท่งนี้แหละฮะก็ดูไม่ค่อยมีนัยยะเท่าไหร่นะครับแต่ถ้าอยากอยากจะเลื่อนจริงๆก็เลื่อนได้แต่ถ้าเป็นส่วนตัวผมนะครับคิดว่ามันจะต้องขึ้นมาอย่างนี้ก่อน เราถึงเลื่อน stop loss ขึ้นมาตามนะตรงนี้มันยังไม่เบรกอ่ะเออมันยังแบบดูเชิงอยู่อ่ะยังไม่รู้จะเอายังไงต่อนะครับแล้วก็พับนะฮะ พี เอ เอฟ ทุน สองจุดศูนย์แปด วันที่สามสิบเอ็ดแท่งเทียนถือว่ากลับตัวแล้วใช่ไหมมา พี เอ เอฟ อ่าถ้าดูแท่งนี้ใช่ไหมครับวันที่สามสิบเอ็ดถือว่ากลับตัวใช่แล้วครับมันกลับตัวครับเพราะว่ามันไม่เกิด new low เห็นไหมชุดนี้ low ตรงนี้กับ low ตรงนี้มันเท่ากัน มีการกลับตัวครับมี volume เข้ามาสนับสนุนมองว่าเป็นการกลับตัวได้ครับ stop loss เอาไว้ที่ low นะฮะประมาณ หนึ่งจุดเก้า ครับผมมีการปรับสูตรสแกนแรกไหมครับรู้สึกว่าหุ้นติดสแกนน้อยลงไม่ปรับครับคือตัวสแกนเนี่ยเราเรามีการปรับเรื่อยๆอยู่แล้วคือปรับให้มันพัฒนาให้มัน อ่าดีขึ้นทันหน้าเทรดที่มันดีขึ้นแต่เราจะไม่ปรับเพื่อให้มันติดหุ้นมากขึ้น เก็ตไหมฮะ คือในสถานการณ์ที่มันเป็นแบบหุ้นขาลงอ่าอะไรอย่างเงี้ย คือเราไม่จำเป็นที่ต้องตะบี้ตะบันว่าโอ้ยมันจะต้องติดนะเราจะต้องเล่นหุ้นได้ทุกสถานการณ์วันที่หุ้นลงเราจะโอ้โหผมไม่ไม่ได้เอาอย่างนั้นนะครับคือถ้ามันจะไม่ติดก็คือไม่ติดเราไม่จำเป็นที่ต้องตะบี้ตะบันเล่นมาทุกวันโอเคเนาะเหมือนอย่างวันพฤหัสที่ผ่านมาเนี่ยเซตมันพักตัวชัดเจนเลย หาจังหวะในการเล่นเนี่ยโอ้โหต้องเรียกว่ายากมากหุ้นที่เตรียมพร้อมจะไปจะจุดพลุอยู่แล้วมันก็เหมือนกับรอเซตเนี่ยแบบมึงตัดริบบิ้นสักทีดีวะมึงเบรกสักทีกูกูจะได้ไปด้วยเนี่ยคือมันก็รอรอดึงเชิงเตะถ่วงกันนึกไหมครับถ้ามันไม่มีจริงๆไม่ต้องติด ไม่สนใจแต่วันที่ตลาดมันเป็นใจมาเลยฮะและอีกอย่างหนึ่งก็คือการติดสแกนเนี่ยเราไม่ได้เอามาเล่นทุกตัวนะครับแต่การปรับสูตรเรามีการปรับสูตรอย่างต่อเนื่องอยู่แล้วนะครับแล้วก็ตัวสูตรที่ปรับเรียบร้อยแล้วเนี่ยผมก็เอามาโพสต์ให้ดูด้วยนะครับ จริงๆอ่ายูทูบก็ได้นะครับพิมพ์คำว่า สูตรสแกนหุ้น Money Hero นะนะครับผมแจกไว้ในคลิปนั้นนะครับ แอดไลน์แล้วทำไมมีการตอบรับอาจารย์ ถูกไหมฮะแอด Money Hero คือ ไลน์ แอดนะครับเนี่ยเนี่ย แอด นี่อย่างนี้แล้วก็ Money Hero ตามตัวเลยนะไม่ต้องเว้นวรรคนะครับ ก็ลองแอดแล้วก็ทักเข้ามาแล้วกันนะฮะอืมเพราะว่า ผมเชื่อว่าน่าจะตอบทุกคำถามนะครับแล้วก็น่าจะตอบทุกคนยกเว้นแต่จะมีมาถามแบบสวัสดีวันจันทร์นะอย่างนี้จะไม่ได้ตอบนะครับเพราะว่าทักมาเยอะมากในแต่ละวันก็จะมีสวัสดีวันจันทร์วันอังคารวันพุธ มาให้ดูทุกวันเลยนะครับเอออย่างนี้ก็ขออนุญาตข้ามไปแล้วก็มาแบบวันนี้เล่นหุ้นอะไรดีอย่างนี้ก็จะข้ามไปจะไม่ได้ตอบนะครับ โอเคเออแล้วก็สำหรับใครนะฮะที่สนใจอยากจะเรียนหุ้นเรียน Forex หรือว่าสนใจอยากจะเข้ากลุ่มปิด Facebook ของ Money Hero นะครับก็แอดมาได้ที่ ไลน์ แอดนี่แหละครับ แอด Money Hero ตรงนี้ได้เลยครับ โอเค อ่ะอ่ะจบลงไปแล้วนะฮะ นะจบลงไปแล้วไม่มีคำถามนะหลักๆก็เข้ามาขอบคุณแล้วก็ Morning กันนะครับก็ขอบคุณทุกคนมากๆนะครับการที่เพื่อนๆมาคอมเมนต์ เนี่ยมันก็เป็นเหมือนกับการให้กำลังใจกับคนทำคลิปนะครับก็เชื่อว่าหลายๆคนทุกคนแหละที่เป็นคนทำคลิปเป็นยูทูบเบอร์เนี่ยก็จะชอบอ่านคอมเมนต์กันนะครับอาจจะตอบบ้างไม่ตอบบ้างแต่ก็เป็นกำลังใจนะครับส่วนใหญ่ผมก็จะมากดหัวใจให้เนาะสำหรับวันนี้ผมคงต้องขอตัวลาไปก่อนเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับขอขอบคุณและสวัสดีครับบ๊ายบาย